สวัสดีครับทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมนะครับ AdminPong ที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่นะครับที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจก็จะสลับสับเปลี่ยนนะครับไปไปมามาระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ เพื่อนๆเองจะได้มีข้อมูลนะครับเอาไว้ใช้ทำการบ้านเวลาในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่ง แล้วก็ถ้าตัวไหนมีรีวิวตัวเต็มก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น MSI Creator Z16 HX Studio ชื่อยาวจุงนะครับสเปคเนี่ยเป็น i9 13980HX ก็เรียกว่าเป็น CPU เบอร์แรงที่สุดของ Intel 13 ในตอนนี้เลย คือเน้นงานประมวลผลนะครับ โคตรแรงนะครับ24 core 32 thread เยอะมากนะครับ การ์ดจอแยกเป็น RTX 4050 โอเคแหละ มันอาจจะไม่ใช่ตัวแรงมาก ก็อาจจะเป็นงาน 3D ที่ไม่ซับซ้อนจนเกินไปนัก แต่ก็ถือว่าทำได้ลื่นนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ได้จอ 16 นิ้ว Quad HD Plus 165 Hz และเป็นเทคโนโลยี mini LED จอโคตรอย่างเทพอ่ะ คือเอาราคาก่อน 63,990 บาท คุณได้โน้ตบุ๊ก i9 ตัวท็อปที่สุดในจอ mini LED อ่ะ 63,900 อ่ะ มันไม่เคยถูกกว่านี้มาก่อนเลยนะ mini LED นี่ พูดถึง ทีไรก็ราคาไม่มีราคานี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ MSI ก็ทำได้นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง SKU ใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ หลายหลายร้านก็มีขายแล้วอย่าง JIB นะครับ 63,910 บาท Advice ก็มีนะครับ ในส่วนของตัวสเปคอื่นๆ ผมพามาดูที่ผมเขียนไว้ดีกว่ามันชัดกว่านะครับ ครบกว่าด้วย นี่ไงนะครับ CPU i9 13980HX นะครับ 24 core 32 thread ค่า TDP 55 วัตต์นะครับ แรงแบบเดสก์ท็อปเลย แต่ว่ามีหน้าจอและพกพาได้ การ์ดจอนะครับ RTX 4050 แรมการ์ดจอก็6 GB GDDR6 มีค่า TGP ที่ 90 วัตต์ ถ้าถามผมก็มันก็โอเคนะ เมื่อเทียบกับราคาที่เราจ่ายไป เล่นเกมดีทำงานได้ มี Game Ready ไว้เล่นเกมนะครับ มี NVIDIA Studio ไว้ทำงานตัว Driver นะ ตัวซอฟต์แวร์ แรม 32 GB DDR5 SSD ความจุ1 TB Gen 4 แจ่มมากเลย หน้าจอนี่แหละโอ้โคตรอย่างเทพนะครับ Mini LED ขอมาพิมพ์ตกนะครับ Quad HD Plus ก็คือ 2560 คูณ 1,600 คมกริบเลยนะครับ แล้วก็ refresh rate 115 Hz กดไลค์ให้เลย Windows 11 Home นะครับ มี Office มาให้ด้วยหมายถึงว่ามีโปรแกรม Word Excel PowerPoint Bundle ติดขึ้นมาเลย เพื่อนๆแค่ใช้Microsoft Account Activate จบ ยาวๆ เซฟเงินไปได้อีกประมาณ 4,000 บาทด้วยกัน ประกัน 2 ปีนะครับ 1 ปีแรกก็เป็นประกันแบบ global ประกันทั่วโลกสำหรับตัวนี้นะครับ MSI Creator Z16 HX Studio ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กสาย Content Creator บางคนอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นสาย Creator ตัวจริงนะครับ เป็นช่างภาพ เป็นช่างวิดีโอ เป็น Artwork นะครับเราทำ Artwork ต่างๆ นานานะครับ เป็น graphic designer 2D 3D ก็ได้หมดนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเองเนี่ยมันตอบโจทย์อยู่แล้ว ด้วยตัว CPU เบอร์แรงที่สุดนะครับ ส่วนตัวการ์ดจอจริงๆ จะมีตัวแรงกว่านี้แหละ แต่มันราคา 99,000 ตัวนั้นเป็น 4070 ก็ต้องเลือกตามงบหน่อยเนาะ ตัวนี้ประหยัดไปต้อง 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ได้จอ mini LED ด้วย อื่นๆนะครับสำหรับตัวฟีเจอร์มีVapor Chamber เรื่องของระบบระบายความร้อนPen Support อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่จอทัชนะครับ แล้วแต่ optional ของเขา แต่ที่แน่ๆนะครับ CPU มันเป็นเบอร์แรงนะครับ งานประมวลผลที่ซับซ้อนนะครับ ต้องการ core thread ที่เยอะแล้วก็เสถียรภาพสูงเข้ากับซอฟต์แวร์ได้ดี ตัวนี้ก็ใช่เลยนะครับ มีเทคโนโลยีของ Intel เขาที่สามารถเร่งตัว P core 2 core เนี่ยไปได้ 5.6 GHz ด้วยกัน นะ NVIDIA นะครับ GeForce RTX ก็เรียกว่าทั้งตัวฮาร์ดแวร์ก็ดี ตัวซอฟต์แวร์ก็แจ่มนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าการันตีเรื่องของงาน Creator ต่างๆ กับซอฟต์แวร์ชั้นนำ เมื่อเทียบแล้วความแรงกับ ที่เป็น Creator รุ่น gen ที่แล้วแล้วก็แล้วกัน ก็ดีขึ้นในทุกมิตินะครับ เนี่ย Blender นะครับ Handbrake Photoshop Premiere Pro นะครับ ดีขึ้นดีขึ้น ส่วนตัวหน้าจอ ตัวนี้ทับไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้สเปคก็คือเป็น Golden Ratio 16:10 ส่วนค่า P ค่าสี P 300% นะครับ Quad HD Plus คมจัดๆนะครับ ค่า Delta E ค่าเคลื่อนต่ำกว่า 2 นะครับ มีเทคโนโลยี True Color ปรับโปรไฟล์สีได้ แล้วก็รองรับ HDR 1000 ความสว่างสูงนะครับ มีการเรียกว่า calibrate จาก Calman Verify มาแล้วว่าสีดีสีตรงแน่นอน ความสว่าง 1,000 nits น่ะโคตรสู้ตานี่กับ iPhone ให้ตายเถอะ สว่างตาจะบอดนะครับ ถ้าใช้ในห้องมืด ระบบความร้อนนะครับ เป็น Vapor Chamber เรียกว่าก็ใส่เต็มแหละนะครับ ช่วยนำพาความร้อนออกเป็นอย่างดี ช่วยเหลือเรื่องของในการทำงานที่เน้นความเสถียรภาพสูง แบบไม่ใช่ว่าเดี๋ยวสวิงเดี๋ยว drop เดี๋ยวกระตุกอะไรอย่างเงี้ยสำคัญนะ มันอาจจะไม่ได้เย็นจัด แต่ว่ามันจะเสถียรภาพนะครับ พัดลม 2 ตัวดูดลมเย็นเป่าลมร้อนออกสีทางด้วยกัน แบตเตอรี่ 90 วัตต์อาวก็คาดว่าน่าจะใช้งานได้หลายชั่วโมง และก็ตัวเครื่องเนี่ยมีความบางที่ 19 มิลลิเมตรเท่านี้ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างบาง พกพาสะดวกอ้อตัวเครื่องเป็นโลหะหมดด้วย เป็นอลูมิเนียมอลลอยเกรดดีทั้งชิ้นนะครับ ด้านบน ฝาหลังอะด้านล่างไม่ใช่ด้านล่าง palm rest นะครับ ส่วนด้านล่างจริงๆเนี่ยจะเป็นพลาสติก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พอร์ตเชื่อมต่อครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Thunderbolt 4 นะครับ เรียกว่าก็รองรับตัว PD Charging ด้วย ตัว USB Type C ก็รองรับการโอนข้อมูลแล้วก็ต่อจอแยกก็ได้ DisplayPort มี SD Card Reader ตัวเต็ม มี USB 2 Type A 1 ช่อง มีช่องต่อหูฟังและไมค์นะครับ แล้วก็ช่องต่ออะแดปเตอร์แบบสี่เหลี่ยมบล็อก B แล้วก็เห็นไหม ตัวเครื่องเนี่ยมันมีความเป็นลิ่มนะครับ มันจะมีความแบบดูแล้ว slim อ่ะ ดีไซน์ได้เจ๋งนะครับ ได้สวยเลยแหละ แล้วก็งานประกอบต่างๆ material ดีนะครับ ระบบเสียงเป็น ตัว เรียกว่า ลำโพงของ Dyna Audio ชั้นนำนะครับลำโพง 4 ตัว4 ตัว เสียงดีแน่นอนเหนือชั้นนะครับ Wi-Fi 6E นะครับ มี MSI Center ในการปรับแต่งต่างๆได้ แล้วก็มีเรื่องของความทนทานระดับ Military Grade ทนทานต่อการตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้นต่างๆนะครับ ดี ถือว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสเปคให้เลือกเยอะแหละนะครับ ท็อปสุดก็จะเป็น i9 เห็นไหม CPU การ์ดจอก็มีตั้งแต่ 4050 4060 แล้วก็ 4070 นะครับ ตัวหน้าจอเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นหน้าจอที่เรียกว่า touch ก็มี ไม่ touch ก็มี ถ้าตัวที่มัน touch ได้ มันจะไม่ใช่จอ mini LED ขออภัย ถ้าเป็นตัวที่มัน touch ได้ มันจะไม่ใช่จอ mini LED นะครับ เอาใหม่ ถ้ามันเป็นจอที่ touch ไม่ได้นะครับ มันจะเป็น mini LED แต่ถ้ามัน touch ได้ด้วยปากกาด้วยนะ มันก็จะเป็นจอ IPS เฉยๆ ที่เป็น backlight ปกตินะ น้ำหนัก 2.39 กิโลกรัม แล้วก็มีbacklit keyboard เป็นสีขาว สีเดียว สวยงามให้ความพรีเมียมนะครับ ตัวเครื่อง นี่ไง ตัวเครื่องโดยรวมนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวเลยสำหรับสาย creator ที่ผมว่ามันดีไซน์ได้ลงตัว เป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีการผสมผสานนะครับ กับ ชิ้นงานต่างๆด้วยกัน ที่ดูลงตัว มี ภาษาออกแบบที่สวยงาม เป็นโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วนะครับ สาย creator ที่แป้น numpad ก็ยังอยู่นะ แป้นตัวเลข แล้วก็มีเรื่องของ ระบบ Biometric นะครับ สแกนหน้ามี สแกนนิ้วมี เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ต้อง reference เป็นตัวนี้นะครับ พยายามขยาย แรมเนี่ยก็ up to ถึง 64 GB 16 GB ไม่พอ อัพเพิ่มได้นะ เป็น 32 GB 62 GB ก็ได้นะครับ SSD นะครับ มี 1 สล็อตเอ้ยรองรับเป็น Gen 5 ได้เหรอ โอ้ รองรับ SSD แบบ Gen 5 นะ แต่ Gen 4 นี่ใช่แน่นอนนะครับ1 TB ติดเครื่องมาเลย เว็บแคมเป็น Full HD นะครับ มี IR Camera สแกนหน้าได้ คีย์บอร์ดสีขาว การเชื่อมต่อไร้สาย Wi-Fi เนี่ยเป็น Killer ด้วย 6AX นะครับ เราก็สามารถที่จะแบบ จัดการ priority ในการเชื่อมต่อกับโปรแกรมต่างๆได้ Bluetooth 5.3 ลำโพง 4 ตัว มี Fingerprint สแกนนิ้ว ระบบ Biometric เลือกเอา จะสแกนนิ้วหรือสแกนหน้า หรือว่าสแกนทั้งคู่เลยก็ได้นะครับ สะดวกสแกนหน้า สแกนหน้า สะดวกสแกนนิ้วก็สแกนนิ้วนะครับ มี Ambient Light Sensor ในการช่วยปรับแสงหน้าจออัตโนมัตินะครับความสว่าง แบตเตอรี่ 4 เซลล์ 90 วัตต์อาวก็ถือว่าค่อนข้างสูง อะแดปเตอร์ 280 วัตต์ 240 วัตต์ ขออภัย เอ้ย ต้อง 210 วัตต์ถูกแล้ว เพราะว่าเป็น i9 น้ำหนัก 2.39 กิโลกรัม ความบาง 19 มิล แล้วก็สีชื่อว่า Luna Grey นะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก สาย Creator คือบางคนบอกว่า โอ้ ถ้าผมซื้อ Gaming Notebook แรงกว่านี้อีก ก็แรงกว่าในแง่ของการ์ดจอแยก ใช่ แต่ถ้าได้ CPU i9 13980HX นะครับ ได้ในส่วนของตัวจอ mini LED Quad HD Plus เนี่ย ไม่ได้หากันง่ายๆ แล้วก็แน่นอนมันอาจจะไม่ได้เน้นกับงานแบบ 3D render เพราะว่าการ์ดจอแยกมันอาจจะไม่ใช่ตัวแรง มันไม่ใช่ตัวที่เป็นRTX ตัว A ที่เป็นแบบสายนั้นนะครับ แต่ก็เป็น RTX มันไม่ใช่ RTX เฉยๆ มันเป็น GeForce RTX ซึ่งมันเน้นเล่นเกมมากกว่า แต่ว่าด้วยตัวซอฟต์แวร์เอง NVIDIA เขาก็รองรับตัว Studio เป็นต้น ส่วนตัวงบ 63,900 เอาไปเป็นตัดต่อวิดีโอทำภาพถ่ายเป็นช่างภาพนะครับ เป็น graphic designer นะครับ อะไรเงี้ย สายเนี่ยผมว่าใช่เลย แล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ดูพรีเมียมจริง ๆ อีกด้วย เพราะว่าตัวเครื่องเป็นโลหะทั้งชิ้นอ้อที่ผมชอบนะ SD Card Reader ตัวเต็มมีมาให้เว้ยสำคัญนะ คือคนที่แบบทำงานเนาะดึงการ์ดจากกล้องมากล้องแบบ full frame อะ mirrorless อะไรเงี้ยก็ต้องการ SD card อะบางรุ่นบางยี่ห้อชอบให้มาเป็น micro SD card ซึ่งมันแบบ มันใช้ไม่ได้อะสุดท้ายเราเองก็ต้องไปหาซื้อตัว USB-C hub ที่เป็น card reader มาต่อแยกทีหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องสุดท้ายคือย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ Windows อ่ะได้ Office มาด้วย Home and Student นะครับ 2021 ดีเลย ครบเครื่อง ครบครัน ครบถ้วน ยังไงให้มีโอกาสตัวนี้ ผมว่ามันน่ารีวิวมากเลยอ่ะ จ่าย 639อ่ะแล้วได้ของขนาดเนี้ยถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกัน โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ Notebook ทุกวันกับ MSI Creator Z16 HX Studio นะครับ i9 13980HX การ์ดจอเป็น RTX 4050 จอ mini LED นะครับ ก็ขอจบไว้ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงไว้เจอใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับรายการ Notebook ทุกวันกับช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับ คลิปนี้ไอ้โป้งขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ